สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอกครับ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงอุ้มเล็กค่ะ
สวัสดีครับพี่เลี้ยงเบิร์ดครับ
ครับ
พบกับพวกเราทั้งสามคนในรายการนักปฏิบัติธรรมเค้าคุยกันค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรา <laughs> มาคุยกันเรื่องสัตว์กันหน่อยแล้วกันนะครับ
<laughs>
ซีซั่น
ค่ะ EP
EP ที่ 110 <coughs> ปลวกขึ้นบ้านทำอย่างไรไม่ให้ผิดศีลครับ
ค่ะเอาเลยค่ะ เออทำยังไงดี
เอาแบบวิธี
หนักกว่ามดเลย
ผมว่าหนักกว่ามดอีก
หนักกว่ามดเลยค่ะ
ถ้าเดี๋ยวท้ายๆเดี๋ยวจะเฉลยนะครับว่าประเภททำกรรมอะไรมาประเภทแบบนี้แต่ว่าเอาแค่คร่าวๆไม่ได้แบบเจาะลง ว่าจะต้องเป็นแบบนี้จริงๆนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่คุณไปทำด้วย
อืมค่ะใช่ค่ะ
ใน EP ก่อนๆเราเคยคุยเรื่องมดเรื่องแมงสาบอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
EP นี้ก็ลองปวกดูบ้าง
EP นี้ก็
ผมว่าปวกเนี่ย ต่อให้คุณอยู่ชั้น19ชั้น20ก็หนีไม่พ้น
หนักกว่า มันก็แปลกนะคะใช่มันมาจากไหนมันจะมามันก็มาได้
คราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูเดี๋ยวอ่ะบ้านใครปวกไม่เคยขึ้นบ้างอ่ะดีกว่า
ชั่ว
ปวกเคย
ของ
ขึ้นหนังสือของผมเลย
ของอุ้มเล็กเคยขึ้นตอนสร้างบ้านนะคะแต่ว่าเหมือนแบบมัน ช่างเขาจัดการให้ไปแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันแล้วมันก็หายไปเลย
ขึ้นหนังสือมันก็กินใช่ไหมบางท่านเป็น
เออ
ทำสร้างบ้านสร้างด้วยปูนแต่มีเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้ก็ไม่รอด
อืม
ใช่ป่ะมันไปกินเฟอร์นิเจอร์ถึงที่เลย ตรงไหนที่เป็นไม้เอาหมด ผมเคยเห็นวงกบประตูหน้าต่างยังเอาเลยครับ
<laughs>
เป็นไม้นิดเดียวเอาเลย คราวนี้คนที่แบบอย่างนี้เราก็ทำชั่วเกี่ยวพวกนี้มาเราต้องสร้างบ้านไม่ใช้ไม้เลย ก็ได้แต่เดี๋ยวคุณก็เอาเฟอร์นิเจอร์ไม้เข้ามาเชื่อ ใช่ไหมยังไงก็หนีไม่พ้น
จริงค่ะ
นะครับ กรรมเขาฉลาดกว่าเราเยอะเราคิดว่าเราฉลาดกว่าเขานะโอ้โหเขาฉลาดกว่าเราอีกเยอะนะครับ อ่ะมีบ้านใครแชทมีบ้านแชทปวกไม่เคยขึ้นบ้างไหม ไม่เคยเลยหน้าตาปลวกเป็นไงก็ไม่รู้ อันเนี้ยผมว่าเคย บ้านก็เคยครับแต่ว่าเป็นบ้านปูนก็เขาก็กินเฟอร์นิเจอร์ไปนั่นเอง นะครับ แล้วก็พอตอนหลังเราเริ่มระลึกบ่อยเราเริ่มเราหาต้นเหตุของเราที่เราไปทำมาเจออย่างเงี้ยเราก็สร้างนิสัยใหม่ นะครับ แล้วคราวนี้เราจะเข้าถึงพวกทรัพยากร บางอย่างได้ค่อนข้างดีมากยิ่งขึ้น นะครับ อันนี้หลายๆท่านก็บอกว่าเอ๊ะ บ้านเราเนี้ยอยู่ชั้น19ชั้น20ชั้นสูงๆอย่างเงี้ยเอ๊ะแล้วปลวกมันมาได้ไงอ่ะ ครับอะไรนะครับ
มันน่าจะมาเฟอร์นิเจอร์ป่ะคะ
ปลวกเนี่ยบางทีเราเข้าใจว่ามันมาตามพื้นดินใช่ไหม รังมันก็คือจอมปลวกมันก็อยู่ตาม พื้นดินใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราสังเกตดูหน้าหนาวช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าปลวกแมง
ใช่
มาก
เม่า
อ่า
แมงเม่ามันก็คือปลวกที่มีปีกอะครับมันบินได้ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณอยู่ที่ไหนสมมุติถ้าหากว่า คุณไปสร้างบ้านในน้ำเลย เป็นไงครับ ผมก็บินได้ ผมก็ไปกินไม้คุณได้ในน้ำผมก็กินได้
อืม
ต่อให้คุณอยู่ชั้น19ผมก็ไปถึง ขอให้คุณเปิดไฟไว้อะคุณเปิดไฟล่อผมมาแน่นอน ใช่ไหมต่อให้คุณติดมุ้งลวดเนี่ยผมหาช่องเล็กๆนิดๆเดียวผมก็เข้าได้ แล้วพอผมเข้าไปแค่2ตัวนะเดี๋ยวผมพวกนี้มันจะเป็นนางพญารุ่นใหม่ในอนาคต
อืม
พวกปลวกที่บินได้นะครับพอ เขาบินไปเสร็จเขาหาสถานที่ที่เหมาะสมได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสลัดปีกแล้วเขาก็จะสร้างอาณาจักรใหม่เลย ปลวกพวกนี้จะเป็นนางพญาในอนาคต
อืม แต่จิ้งจกชอบมากเลยนะ
อึ้ง
แปลกมากเลยอะผู้เล็กเห็นแบบบ้านพ่อสามีอะค่ะแบบมันแมงเม่าอะมาตลอดเลยนะฝนเงี้ยเดี๋ยวก็มาแล้วก็จะมีจิ้งจกอย่างน้อยสามตัวเสมอ แถวๆนั้นนะ
ต่อให้มีจิ้งจกเยอะขนาดไหนแมงเม่าก็มีเยอะมากกว่านั้นอีกยังไงก็รอดมาได้อะ
ตลกอะ เออ
ใช่ไหม
กินกันไม่หมดไม่ไหวเลยเยอะมากจริงๆค่ะ
นี่พอวันนี้คุยกันเรื่องปลวกแชทหายเงียบเลยวันนี้
อ๋อ
อาจจะเข้าใจอย่างอื่น
นะครับ ไม่ใช่แบบอะไรนะผิวหน้าเป็นปลวกแบบนี้ไม่ใช่นะ
<laughs> หน้าปวด
<laughs> นะครับ จริงๆแล้วนะครับ วิธีที่เราจะเข้าถึง จริงๆแล้วเนี่ยในการที่เราจะจำกัดจัดการกับปลวกได้เนี่ยมันมีสารพัดวิธีนะ ใช่ไหมครับ บางวิธีแต่ว่าถ้าวิธีที่ดีที่สุดก็คือคุณต้องย้ายน้องออกไปก่อน คุณก็หาเกียงหาอะไรไปแซะใช่ไหมตามทางเขาก็ส่วนใหญ่คุณก็จะเห็นทางเขาอยู่แล้วนะครับเขาก็จะทำทางไปเพื่อที่จะ คือในทางเขาว่ามันจะมีเขาเรียกว่ากลิ่นหรือฟีโรโมนมันอยู่ใช่ไหมน้องเขาก็จะเดินตามทางกัน เพราะนั้นถ้าคุณเอาน้องเขาเสร็จเนี่ยพร้อมกับดินกับทรายที่น้องเขาสร้างทางมาเนี่ยคุณก็เอาแล้วคุณก็ย้ายเอาไปปล่อยที่อื่นนอกบ้าน นะครับคุณก็ไปแซะออกก่อนไปย้ายแต่ถ้ามันอยู่ในเนื้อไม้เนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะยากแล้ว
ยากนะ
ใช่ไหม มันค่อนข้างจะยากนะครับ
ต้องตัดใจทิ้งไปเลย
ใช่คุณก็ต้องยกไปทั้งอันเลยหรือเลื่อยไปเฉพาะส่วนนั้นแล้วคุณก็ซ่อมแซมซะ
อืม
นะครับเพราะว่าบางทีเงี้ยเรามองข้างนอกเนี่ยเนื้อไม้เนี่ย เปลือกมันยังดูดีอยู่เพราะว่าน้องเขาไม่กินพวกเคมีที่มันอยู่ที่เคลือบอยู่ที่ไม้
อืม
แต่น้องเขากินไส้ข้างในมัน ใช่ไหมบางทีเราไปเห็นโอ้โหจับปุ๊บโหนึกว่าไม้ดีๆที่ไหนได้กรอบเลยใช่ไหม เพราะน้องเขากินข้างในไปเรียบร้อยแล้วคือน้องเขาแพ้สารเคมีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาน้องเขาออกไปได้แล้วเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย <coughs> คุณก็เอาไปปล่อยแค่นั้นนะพอเอาไปปล่อยเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณไปซื้อสาร อย่างผงกำจัดปลวกอย่างเงี้ยหรือว่าผงไล่ปลวกดีกว่านะครับคือเราเนี่ยคอนเซ็ปต์ของเราคือป้องกันไว้ไล่เขาไม่ให้เขาเข้ามานั่นเองพอ แต่ถ้าหากว่าใครกลัวพวกสารเคมีที่จำกัดที่เขาเอาไว้ฆ่าปลวกอะไรพวกนี้นะครับคุณใช้อันนี้ก็ได้ครับพวกแป้งที่เขาโรยสุนัขอะเห็บหมัด ประเภทเดียวกันบ้านผมก็ เลี้ยงแมวใช่ไหมครับผมก็มีพวกแป้งพวกนี้อยู่ละ นะครับผมก็จะใช้แป้งพวกนี้ครับเอามาโรยแทนตามทางเดินน้องเขาเลย แล้วก็ตามรูที่เขาขึ้นมาพวกนี้คุณก็ไปหยอดอุดไว้ให้หมดคราวนี้เจอแป้งพวกนี้เขาจะไม่ค่อยชอบเลย นะครับแต่ว่าคุณก็ต้องระวังเรื่องความฟุ้งเรื่องของอาหารอะไรด้วยหรือคุณจะเอาใช้ผสมน้ำก็ได้นะครับ อย่างบ้านหรือบ้านสมัยใหม่เนี่ยเขาอะเวลาเขาสร้างบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีท่อลำเลียงน้ำยา เอาไว้กระจายไว้ใต้ก็ใต้พื้นบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคุณก็เปิดท่อเสร็จปุ๊บคุณก็เอาน้ำยาใส่ลงไปในท่อแล้วเดี๋ยว น้ำยามันก็จะไปลงที่พื้นเอง
อืม
นะครับ <coughs> พวกสูตรอื่นๆนะที่แบบที่คนเขาทำมันเนี่ยผงสผมอะไรนะผงผสมผงซักฟอกนู่นนี่นั่นน่ะอันนี้มันไม่ค่อยเกิดประโยชน์หรอก มันใช้ไม่ได้มันเสียเวลาเปล่าๆนะครับ คุณไปซื้อแป้งโรยเห็บหมัดเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยอันเนี้ยชะงักนะเพราะว่าอย่างพระป่าเนี่ยเวลาเขาเข้าป่ากันเนี่ยเขาจะพกแป้งพวกนี้ไปด้วย แป้งกันเห็บหมัดเพราะว่าพวกเนี้ยเวลาสมมติว่าคุณไปกางเต็นท์ในป่าอย่างเงี้ยนะครับ คุณต้องโรยพื้นก่อน โรยตามพื้นเลยถูกต้องไหมหรือไม่งั้นคุณก็กวาดมดกวาดอะไรออกให้หมดก่อนนะครับแล้วคุณก็กั้นเขตไว้เลย
อืม
นะครับ กั้นเขตไว้ อย่าลืมนะครับเอาออกก่อนนะไม่ใช่แบบมดอยู่ข้างในนะแล้วคุณก็กั้นเขตคราวนี้มันออกไม่ได้ก็เสร็จเลย เดี๋ยวผมเล่าเรื่องขำๆสมัยไปเรียนรด.สมัยตอนยังอะไรยังเป็นหนุ่มๆอยู่ครับน่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่ <coughs> ผมก็ เป็นรุ่นสุดท้ายที่ไปเรียนรด.ปี3ปีเดียว อะไรสมัยก่อนเนี่ยคือเขาจะเรียนรด.เฉพาะปี3ปีเดียว เขาว่าไปเข้าเขาชนไก่กัน7วันใช่ไหมหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยปี1ก็ต้องไปละใช่ไหมปี2ก็ไป2วัน3วันอะไรของเขาก็แล้วแต่นะครับ รุ่นผมก็ไป7วันแล้วก็อะไรก็ไปฝึกคราวนี้ตอนฝึกเสร็จเนี่ยพอเขาก็เลิกมาเขาก็ให้ไปอาบน้ำใช่ไหมแล้วก็ไปกินข้าวอะไรก็แล้วก็ตามอัธยาศัยไหม เหนื่อยครับ เพื่อนก็บัดดี้ที่นอนอยู่ เต็นท์เดียวกันกับผมก็เอาขนมมากินกัน กินเสร็จปุ๊บเราก็ <laughs> นอนนะครับนอนคราวนี้พอมันเสร็จขนมเสร็จปุ๊บมดก็เข้าเลย เอาละสิทำไงนี่มดเข้าก็เลยตื่นตอนคืนก็เลยไปขอ นั่นแหละก็ไปขอแป้งมาโรย นั่นแหละก็คือพวกปูนขาวพวกอะไรพวกนี้ครับแล้วเราก็มาโรยรอบเต็นท์เสร็จปุ๊บก็นอน เฮ้ย เพื่อนทำไมมดมันยังกัดอยู่เลยอ่ะ คือผมสองคนไม่ได้ไล่มดออกครับ มดมันออกไม่ได้ นะครับมันก็ใช้ได้นะครับภาพของพวกนี้ คุณก็ ย้ายน้องออกไปก่อนนะครับแล้วคุณก็ ค่อยเอาไปโรยตามร่องตามทางเดินของน้องนะครับแล้วน้องจะไม่มาเลยคราวนี้พอ
อืม
เขาเรียกอะไรนะพอคุณภาพของแป้งเขาเสื่อมแล้วเนี่ยหรือเคมีเขาเสื่อมแล้วเนี่ย ทุก3เดือนนะคุณก็มาโรยใหม่ก็ได้3เดือนโรยครั้งหนึ่ง3เดือนโรยครั้งหนึ่งก็ได้
เหมือนกลิ่นมันหายใช่ไหมคะ
ใช่เพราะบางทีเคมีมันอยู่นานๆแล้วมันก็เสื่อมสภาพมันใช่ไหม
เออ
นะครับ คุณก็โรยไว้เลยหรือ บางทีก็ถ้าเคยเห็นเทคโนโลยีสมัยโบราณไหมตู้กับข้าวเขาจะหล่อด้วย ขาตู้กับข้าวเขาจะหล่อด้วยน้ำใช่ไหมอันนั้นมันจะกันมดได้ถูกต้องไหม
หาน้
แต่มันกันปลวกไม่ได้
ำ
เพราะปลวกมันบินได้ถูกต้องไหมถ้ามันบินไปหาเจอปุ๊บมันเอาทั้งตู้กับข้าวเลยเหลือแต่ขาน้ำทิ้งไว้ให้ ใช่ไหมครับนะครับเพราะนั้นคุณก็ต้องหมั่นสังเกตด้วยว่ามีรอยปลวกขึ้นไหมมีอะไรบ้างไหมใช่ไหมครับ นะครับ ก็ทำได้ด้วยตนเอง นะครับถ้าคุณไม่อยากปาณาติบาตเนี่ยหรือถ้าหากว่าเราจะไปจ้างช่างหรือจ้างคนมาฉีดอะไรเงี้ยบางทีเขาจะใช้สารเคมีค่อนข้างแรง ใช่ไหมแล้วก็แล้วแต่ราคาใช่ไหม แต่มันก็สะดวกหน่อยเท่านั้นเองแต่แบบบางทีคุณก็ต้องดูด้วยใช่ไหม <coughs> มีไหมครับที่บ้านปลวกเคยขึ้นไหม
ของผมเคย ขึ้น ตู้หนังสือมัน วางหนังสือมันอัดแน่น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 แบบเหมือนเป็นไม้เลยแล้วมันก็เข้าไปกินหนังสือดีๆหมดเลย
โอ้หนังสือนี่ของชอบเลย
ใช่ เสียดายหนังสือ
เนื้อนุ่มกินง่าย
เหมือนอกไก่อะไร
ลังพวกลังกระดาษเนี่ยโอ้โหของชอบเลยกระดาษน้ำตาลเนี่ยปวกชอบมากเลย นะครับ
อืม
นุ่มกินง่าย
อืมเคย แปลกดีนะชอบแบบกินลัง กินกระดาษ ออฟฟิศสำนักงานก็มีนะคะพวก
คน
ห้องเก็บเอกสารเนี่ยแหละค่ะอืม
คนสมัยโบราณเนี่ยบางทีเขาชอบเอาเงินไปฝังไว้ในไหใช่ไหมก็ฝังดินไว้ปลวกไปกินนะครับ ขนาด ตู้เซฟอะที่ดีๆอะเขายังฉีดยากันปลวกเลย ใช่ไหมเพราะมันช่องนิดเดียวมันก็เข้าได้ปลวกไม่ใช่แบบสบายๆมันเข้าไปกินถึงที่ได้ฮะ ผมเคยไปบ้านญาติอยู่คนหนึ่งนะครับเอ๊ะเราก็ไปเอ๊ะเดินผ่านห้องครัวแกได้ยินเสียงเหมือนแก๊ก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 พอเราเอาหูไปแนบกับพื้นไม้ที่แบบ แต่ว่าบ้านเป็นปูนนะครับแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เขา built-in เป็นไม้ โอ้โหเท่านั้นแหละผม
อ๋อ
เรียบร้อยปลวกลงแล้ว เพราะบางทีมันบินมาใช่ไหมบินมาเล่นไฟมันก็สร้างอาณาจักรใหม่ไป แต่ถ้ากินเฟอร์นิเจอร์คุณอย่างเงี้ยคุณก็ต้องตัดใจแล้วใช่ไหม ถ้าเห็นเร็วก็แก้ไขได้ค่อนข้างเร็วเห็นช้าก็ปล่อยน้องเข้าไปนะ อันนี้ส่วน ถ้าเรารักษาศีลเราไม่ฆ่าน้องเขาได้ก็ถือว่าคุณก็สร้างกุศลอะไรไม่ได้เบียดเบียนสัตว์เหล่านั้นใช่ไหมเพราะว่าบางทีเงี้ย
อืม
เราไปจ้างช่างเขามาช่างก็ไม่สนใจหรอก ใช่ไหม ฉีดเลย บางสูตรในอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เขาบอกว่าเอาอะไรนะ ใช้น้ำมาผสมกับ อะไรนะเกลือบ้างผสมกับ อะไรบ้างแบบ แล้วก็ผสมน้ำยาล้างจานอะไรพวกเนี้ย มันฆ่าได้ไม่จริงครับ มันสู้แบบพวกแป้งเห็บหมัดพวกนี้อันเนี้ยไปกระจุยกระจายจริงๆนะครับอันนี้ไปจริง พวกนั้นนะบางทีเวลาช่างเข้ามาเงี้ยหรือว่าที่เขารับจ้างฉีดปลวกฉีดไล่แมลงพวกนี้เขาใช้เคมีเลย อันเนี้ยตายเลยนะครับโดนก็ตายเลย นะครับ อันเนี้ยตายจริงนะครับเพราะว่าเคมีมันค่อนข้างแรงใช่ไหมแต่ถ้าซอฟลงมาหน่อยก็พวก แป้งโรยเห็บหมัดหมาแมวอะไรเงี้ย มันใช้ได้อยู่ เพราะผมก็ที่บ้านผมก็ เพิ่งขึ้นเฟอร์นิเจอร์ไปผมก็เอาไปทิ้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใช้แป้งอันนี้โรยเอา นะครับ ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วก็น้องก็ยังไม่มาเลยครับ คราวนี้คิดว่าคนที่สมมตินะอันนี้เอาแบบโหดเลยนะ บ้านโดนปลวกกิน คุณคิดว่าเขาไปทำวิบากอะไรมา
บ้านบ้านเป็นพิษ
แสดงว่าต้องเอาบ้านไปทำกุศลมาแน่เลย
<laughs> ผิดคน
ต้องเอาที่อยู่อาศัยไปทำ
กุศล
ทำทำทำผิด
มันผิดคน
ไปทำอกุศลถูกต้องไหมอาจจะเอา
อืม
ที่อยู่อาศัยคือจิตน้อมไปในการที่จะใช้ที่อยู่อาศัยในการ ทำอกุศล อย่างเช่น อาจจะ <coughs> ยึดบ้านเขาก็ได้ไหมบางทีบางคนใช่ไหม อยากได้บ้านเขาก็ยึดมาทั้งหลังเลย
อืม
ใช่ไหมหรือบางคนก็ทำลายด้วย อะไรก็ได้ใช่ป่ะ ใช่ไหมหรือประเภท
อืม
ไม่ใช่ข้อ2ก็เป็นพวกประเภทข้อ3ก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหม จิตน้อมไปในการใช้ที่อยู่อาศัยในการทำชั่ว คุณก็ไปหาเอาแล้วกันว่า ทำยังไงใช่ไหม ส่วนคนที่ไม่ได้ทำบาปอกุศลพวกนี้มาก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม เขาก็จะไม่มีปัญหานี้
นะครับ
อืม
ถ้าน้องมาทีก็นะกินหมดทุกอย่างนะ ถึงจะบ้านปูนก็น้องก็กินได้อยู่ บางทีถึงบ้านปูนเนี่ยเราไม่ได้มี เฟอร์นิเจอร์ไม้เงี้ยแต่เรามีพวกลังไม้
อืม
เรามีลังกระดาษเก็บไว้อย่างนี้ใช่ไหมเรามีหนังสือเก็บไว้เนี่ยโอ้โหน้องยิ้มเลย ใช่ไหมประเภทที่แบบไปทำหนังสือมาก็หนังสือวิบัติไปใช่ไหมทำช่วยด้วยหนังสือ
อืม
ขโมยเข้ามาบ้างใช่ไหม แฮปเข้ามาบ้าง
<laughs>
นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับก็ถ้าถึงเวลาที่ถ้าบ้านคุณปลวกจะขึ้นคุณก็ต้องยอมรับแล้วคุณก็ต้องหาให้เจอว่าคุณไปทำอะไรมาบ้างใช่ไหมแต่ถ้าคุณหาไม่เจอก็ถ้าคุณจะย้ายน้องคุณก็ค่อยๆย้ายน้องเขาออกไปที่อื่นถูกต้องไหม แล้วคุณก็ใช้แป้งโรยเห็บหมัดพวกนี้นะครับ ค่อยๆโรยตามเส้นทางเดินน้องเขานะครับ ตามรอยแยกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ทุก3เดือนคุณก็มาโรยทีนึงก็ได้นะครับ ก็ช่วยกันได้ป้องกันได้ นะครับแต่ถ้าน้องบินมาบนอากาศก็ ทำไงดี ถึงเวลาแมงเม่ามา
ปิดประตูหนี ปิดไฟ
ไฟ
ปิดไฟใช่ปิดไฟนะครับอย่าให้มีแสงสว่างปิดไฟให้หมดนะครับแล้วน้องจะบินไปที่อื่น
อืม
ไฟเอง
นะครับ ก็ขอทุกคนโชคดีปลอดภัยจากปลวกนะครับ
แล้วก็ไม่น่าปลูก
<laughs> ตอนนี้นะผมขอไปโรยแป้งก่อนแล้วกันนะครับ
<laughs>
<laughs> อ่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านอื่น
ค่ะ ไม่มีค่ะโรยแป้งเลยนะคะ
ปะแล้วแบบก็ก่อนนอนโรยแป้งกันก่อนนอน
ปะที่หน้า
<laughs>
<laughs> อ่ะลาแล้วครับ
ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการในวันนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมถามคำถาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคผ่านเลขที่บัญชี QR Code YouTube Member และ YouTube Thanks สำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ มีแชทถามว่าน้ำมันดีเซลราดป้องกันปลวกได้ไหม ผมว่ามันได้ครับแต่ว่าราคาแพงเปลือง แล้วก็มันค่อนข้างไวไฟด้วยอันตรายด้วยนะครับ
อืม
ทำไฟเฟยมาเรียบร้อยได้บ้านใหม่เลยคราวนี้ ปลวกไม่ต้องกินแล้ว <laughs> นะครับก็ใช้พวกแป้งอะไรพวกนี้นะครับดีกว่า แล้วก็สูตรในอินเทอร์เน็ตนะ ไม่น่าจะไปเชื่อนะครับ โอเคก็ลาเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ค่ะ